โอเคครับเราต้องหาหลุมศพนะครับผมหลุมศพของ ใครวะเป็นหมอคนหนึ่งนะครับผมนั่นแหละ ไม่รู้ว่าชื่ออะไรผมก็หาไปเรื่อยๆครับ ไม่ใช่ อ๋อนี่ไงมาร์คอ๋อต้องหาพวกนะฮะ นะฮะ ลูกโป่งอีกแล้ว เข้าไปในความฝันอีกแล้วหรอ คือว่าด้านในนี้เราเปิดไว้ได้นะครับผมมันล็อกฮะเพราะงั้นแล้วเนี่ยทางเดียวที่จะไปได้คือเข้าไปในความฝันฮะถ้าดูว่าต้องเจออะไร โอ้ไม่เอ้ย มีสัญลักษณ์ด้วยฮะ คล้ายๆลูกไฟฟ้าสีเขียว โอ้ ไอ้เวรนี้อีกแล้ว แกจะตายตอนนี้แหละไอ้ลูกสุนัข <laughs> นี่สัญลักษณ์บอกสายฟ้าสามเหลี่ยม เอ๊ะสามเหลี่ยม ไม่รู้อ่ะเก็บแต่ว่าเก็บได้ฮะ สามเหลี่ยมสีเหลือง ต้องจำหรือเปล่า ผมว่าน่าจะได้จำนะฮะแต่ว่าตอนผมส่องประตูน่ะเหมือนจะมี สัญลักษณ์อะไรใส่สักอย่าง นี่ก็ต้องระวังมันด้วยฮะ อะไรวะเดี๋ยว สีเหลืองสามเหลี่ยมสีน้ำเงินสี่เหลี่ยม นี่ไงสีเขียวสายฟ้า ไอตัวนั้นอยู่ไหนเหรอ ไม่รู้ครับ I don't know เดี๋ยวไปเจอก็ดีแล้วเอ้ยนี่ไง อันนี้ลูกดวงจันทร์เปล่า สีแดงดวงจันทร์ ไอตัวนั้นอยู่ไหนวะ ถ้าผมใส่จะทันไหม ลองดูฮะ สีเหลือง ทันไหมทันไหม ดูเหมือนว่าจะได้ผล เปิดไปเลยเร็ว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  ไม่รู้อะขอออก <laughs> จากความฝันก่อน เช็ดโต ลูกซอง ในที่สุด ผมก็ได้ลูกซองแล้วครับ หลังจากที่คิดว่าลูกซองอาจจะอยู่ในที่โรงพยาบาล ที่แท้ก็อยู่ในสุสานนี่เอง นี่ไงพวกครับ เอาไปขุดหลุม โอเค ผมว่า ในความฝันเราทำอะไรไม่ได้เลยนะครับเราน่ะได้แค่วิ่งหนี แต่ว่าในโลกแห่งความจริงเนี่ย <laughs> มีปืนไหมมีปืนบอกเลยครับไม่กลัวอะไร แต่ว่าเราเป็นเด็กเป็นเล็กใช่ไหมผมก็ไม่รู้นะไปฝึกการยิงมาจากไหนแบบว่ายิงโคตรเก่งอ่ะ ยิงนิ่งมาก ผมแบบเหลือเชื่อมากครับ อ๋อ ว้าว เป็นเด็กเป็นเล็กเอาแรงมาจากไหนในการขุดมาเนี่ยโคตรเก่งเลยผมว่าไม่ใช่เด็กธรรมดาไอ้คนนี้ มีกุญแจเซฟของหัวหน้าแพทย์เราจะได้กลับไป โรงพยาบาลตัวอะไรมันเนี่ย คล้ายๆเอเลี่ยนมากฮะ Oh my god โอเคเราต้องออกไปจากที่นี่ฮะ กลับไปที่โรงพยาบาลเราไม่ต้องไปยุ่งก็ได้นะแต่มันวิ่งเร็วนะเนี่ยตัวเนี้ย ไหนๆก็ อุ๊ยไม่โดน ขอลองหน่อย โอ้โห2 นัดตายนะแต่เมื่อกี้ผมยิงพลาดไป1 นัด2 หรือ 3วะ ในการไปโรงพยาบาลเราต้องมาทางด้าน ไปด้านบนแล้วก็ไปด้านซ้ายแล้วก็ไปบนอีกทีโอเค จะไปยุ่งฮะ ตัวนี้เราไม่ต้องไปยุ่งก็ได้เพราะว่าเราวิ่งหนีทันนะเพราะว่ามันจะเปลืองกระสุนเปล่าๆผมว่าเพราะว่าฆ่าไปก็ไม่ดับอะไรให้เรา ตัวพวกนี้ถึงเราฆ่าไปมันก็เกิดมาใหม่เรื่อยๆนะครับผมเพราะงั้นเราไม่ต้องจำเป็นต้องฆ่า โอเคฮะผมเข้ามาได้แล้วหาทางที่จะใช้กุญแจ ซึ่งประตูไหนล่ะ Come on come on ตัวนี้2 นัดครับ โอเคลิฟต์บริการตรงนี้หรือเปล่าไม่ฮะเรามีเครดิต ต้องได้ลงนี้ไปเปล่า ตอนนี้ผมไปมั่ว ห้องไหนวะ ผมว่าใช้ลูกซองดีกว่ามีเยอะว่ะ ไม่ผมว่าใช้เนี่ยประหยัดสุด ไม่เอ้ยไม่เอ้ยมึงมีเยอะไปไหนอะ โอ้โห ไอตัวนี้แม่งมันตีเราเร็วว่ะ แค่นี้เองมาไอหมา จะเรียกหมาก็ไม่เชิงไง หมาผสมไดโนเสาร์หรือเปล่า มามะมามะมาอมลูกซอง ไม่ตายได้ไงเนี่ย อ่าฮะ ก็จะเป็นห้องนี้นะ นี่เปล่า อ๋อขอเซฟไว้ก่อนแล้วกัน เพื่อความปลอดภัยแจมใช้กับอันไหนวะเนี่ย ฮัลโหล อ๋ออันนี้ฮะโอเคเราได้แล้วครับ นี่ไงได้ credit card โอ้ต้องได้กลับไปใส่อีก ปืนฉีด ปืนฉีดมันทำอะไรได้ ฮิวนี้เปล่า ไม่ใช่ นึกว่าจะได้ใช้กับตนเองผมว่าไม่น่าใช่ฮะต้องได้ใช้กับใครสักคนแน่ๆ โอเคกลับไปอีกฮะมีอะไร เซอร์ไพรส์ตอนผมกลับไหมเนี่ยไม่น่ามีหรอกมั้งมีก็ไม่ต้องกลัวฮะในเมื่อเราไม่ได้อยู่ในความฝันก็ไม่ต้องกลัวฮะเพราะว่าเรามีปืน <laughs> ไม่หรอกมั้งโอเค นี่ไง let's go ชั้นบนขึ้นได้เปล่าวะ กดไม่ได้ฮะมันกดให้เองเลย ชั้นศูนย์เหรอ มีตัวครับ นี่เป็นห้องอะไรวะเนี่ยห้องดับจิตโอ้ my god ตรงไม่มีอะไรเปิดได้ฮะโอเค รู้แต่ว่าด้านหน้ามีตัว ห้องแช่แข็ง ล็อกรู้สึกว่าต้องหาอะไรมาเปิดนะ โอ้โห ผมได้ยินเสียงตัวหนึ่งในเนี้ย โอเค ห้องอะไรวะเนี่ยอเนกประสงค์ ว้าว ไหนก็ขอเก็บของกันแล้ว What the heck อ๋อ What เราต้องทำตามป่ะ อันที่4มาก่อนนะ แล้วก็เรียงเลย เออว่ะ สวยครับผม ดูเหมือนจะได้ผล โอเค <laughs> มา จะมีอะไร มีตัวอยู่ด้วย ไม่กลัวครับ เรามีปืน เป็นไงล่ะ อร่อยไหมกระสุนฉัน <laughs> โอเค กระสุนปืน เฮ้ย อันนี้ปิดได้ไหม ไม่ชอบเสียงอะไรดังๆเลย ปิดไม่ได้วะ ดังตลอดเลย โอเค ไปเลย รับยาครับ ยาอะไรวะเนี่ย ได้ยากับ เหมือนจะเป็นหลอดยาฮะ ใช้ด้วยกัน ซึ่งไม่รู้ว่าเราจะเอาไปใช้ฉีดให้ใคร หรือว่าเอาไปฉีดให้น้องหรือเปล่า มีความเป็นไปได้อะ กลับดีกว่าฮะ มันมีตัวนั่นหน้าเว้ย เนี่ย ถ้าเราฆ่ามันจะเป็นอะไรที่เสียเวลามากครับ เพราะว่ามันฆ่ายังไงก็ตายเกิดใหม่ ผมว่ามันไม่มีทางอื่นแล้วนะครับผม ผมว่าเราน่าจะได้ไป เชียร์แล้วผมไปกดใช้ยาเฉย อ๋อ กดแถบเพื่อใช้ยานี่เอง อ๋อ เข้าใจแล้วฮะ นึกว่าผมกดแถบเพื่อดูแผนที่ซะที่ไหนเรามากดใช้ยา โอเค ผมว่าเราต้องไปหาน้องสาวนะครับผม เพื่อช่วยเธอให้ได้ โอเค นี่ก็ต้องวิ่งยาวหน่อยฮะ เดี๋ยวผมตัดให้ครับผม โอเค รถนี้ผมจำได้ ใกล้ถึงแล้วเนี่ย ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้ว ด้านหน้านี่เองฮะ นี่ไงบ้านเราฮะ พี่สาวผมมาช่วยแล้วพี่สาว ยังอยู่ดีสบายดีไหม ก็คงนอนอยู่นั่นแหละมั้ง เพราะว่าไปไหนไม่ได้นะฮะ โดนไอ้ตัวตลกขโมยใจไปแล้วก็สมองความคิดอะไรต่างๆทำให้ตื่นมาไม่ได้ โอเค ไหนๆก็เซฟ ไปบ้านหลังนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ โอเค พี่สาวผมอยู่ ชั้นบนเปล่านะใช่ใช่ชั้นบนชั้นบนนะ โอเค สวัสดีพี่ ฉีดไปครับ ปั๊บ อ้าว <laughs> มันไม่ช่วยเธอหรอก ก็แค่ยืดเยื้อ ความทรมานของน้องสาว จิตใจของเธอน่ะ อยู่ในมือของฉันแล้ว <laughs> อีกไม่นาน เธอก็จะยอมแพ้ฉัน แล้วฉันก็จะฆ่าเธอ แล้วฉันก็จะออกไปสู่โลกแห่งความจริง เราจะรอแกอยู่ที่ Death Park แกจำได้ไหมว่ามันอยู่ที่ไหน เร็วๆหน่อยนะไอ้ลูกหมา โอเคที่เราทำไปทั้งหมดทั้งมวลเพื่อเอายามาฉีด มันไม่ได้ผลหาอะไรเลย แล้วเราก็ต้องไปที่Death Park นะครับผมก็คือสวนสนุกนั่นเอง โอเคครับผมในเมื่อออกมา Death Park ก็จะอยู่ด้านล่างนี้ซึ่งผมยังไม่รู้เลยว่าจะไปยังไงวันนี้ผมจะลองเดินมาตรงด้านหน้าเลยนะ แล้วก็เลี้ยวมาด้านซ้ายโอเค มันจะมีทางไปหรือเปล่านะ อ้าวอะไรอ่ะ โอ้ โอ้ นี่ไงตอนนั้นเราออกไปไม่ได้นะ มันไม่ให้เข้าไปนะตอนนี้รถผ่านไปเฉยเลยไปได้แล้วแล้วใครขับรถผ่านไปปะ น่าสงสัยวะ เอาต้องกด F อีก โอเคเข้ามาได้แล้ว ไปด้านหน้าแล้วก็เลี้ยวขวาระหว่างนี้ก็ต้องหาอะไรดูว่ามีอะไรให้เก็บด้วยหรือเปล่า เพราะว่าทรัพยากรจำเป็นนะครับผม จุด save ครับ พลาดไปได้ฮะเกมไหนมีจุด save ทันทีผมก็จะ save เลย เพื่อความปลอดภัย ไม่อยากยุ่งไอ้รถคันนี้นี่นะ โอ้รีฟักเยอะไปไหนนะ โอ้เยอะมากเยอะมาก โอ้โหด้านหลังก็มีเชี่ยแล้ว ผมว่าผมจะล่อมัน ออกมาครับผมแล้วก็วิ่งอ้อมไป นี่มันคือแผนบอกเลยครับ โอ้โห น่ากลัวว่ะ เอาเฮียแล้วไปทางไหนวะเนี่ย ทางตันเฮ้ยทางตัน โอ้รี โอเคโอเคผมว่าต้องได้มาทางด้านหน้านี่แหละ โอเค Death Park Death Park ดูอีกแป๊บด้านซ้ายด้านหน้าแล้วก็ซ้าย เย็บ no way นี่ไง Death Park จับได้ไหมเอ่ยจะคล้ายๆภาคแรกเลย มีครีมให้เก็บอ่ะเก็บไปเลยไปเลยดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยด้านหลังไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มเอ้ย ลูกโป่งอีกแล้ว และไอ้ตัวนี้อยู่ด้านหลังผมด้วย ไม่เห็นนะ ไม่เห็นไม่เห็น ไปไม่ได้เหรอ ไปไม่ได้นะ เราต้องหาอะไรสักอย่างนะถึงจะเข้าได้ มาไง เราต้องตามลูกโป่งไหมเหรอ โอเค ไม่เห็นนะ ไม่เห็นไม่เห็น ทำไมจะไปได้เนี่ย ฮัลโหล โอ้ลี รำคาญละ ไฟไหม้อ่ะต้องได้เอาใช้รถดับเพลิง ดับไฟหรือเปล่าอ่ะผมว่านะ แล้วมันมีตรงไหนกดได้บ้างไหมเนี่ยนะ ถามจริง อ๋อนี่ไง แล้วเหมือนว่ามีน้ำเอ้า นี่ไง โอ้โห แหม่ ขั้นตอนเยอะนะเราอ่ะ ได้แล้วแล้วไง ฉีดครับ แล้วไอ้ความดันนี้ทำไงวะเนี่ย ใช้แรงดัน ต้องให้ได้จุดสีเขียวเดี๋ยวมีตัว จัดการตัวนี้ก่อน โอ้ลี อ๋อ โอเค ต้องให้ได้ในจุดสีเขียวทุกอันนะฮะถ้ามันกดอีกไม่ได้ละเนี่ย น่าจะเป็นบั๊กหรือเปล่าอ่ะเพราะว่าน่าจะเป็นบั๊กมั้ง ไหนลองโหลดเกมใหม่ฮะ นี่ไงเมื่อกี้มันเป็นบั๊กนะฮะ ยังไงเอ่ย ได้แล้วครับโอ้โห ต้องให้เต็มทุกช่องนี่เอง ตอนแรกก็นึกว่าให้อยู่ เส้นสีเขียวทุกช่อง โอเคได้แล้วครับผม มาที่สวนสนุกไม่พอต้องได้หาทางเข้าอีกโอ้โหแล้วทางนี้มันไปไหนได้นะ โอเค ต้องได้ตามไอ้ลูกโป่งนี้อีกแล้ว เดี๋ยวพี่ผมตามไม่ทัน ไปไหนอ๋อ เข้ามาในเนี้ย โอเคเข้าไม่ได้ ท่อระบายน้ำ แล้วก็ต้องไปโผล่ที่ฐานทัพอีกทีเพื่อที่จะเอามาเปิดสวนสนุกนี่นะ โอ้ my god แผนที่แล้วเนี่ย ผมลงกดยาชิบหายแล้ว โอเคเราอยู่ตรงนี้นะฮะ โอ้โหทางอะไรมันจะซับซ้อนอะไรขนาดนี้วะเนี่ยฮัลโหล เฮ้ย เก็บของกันแล้วกัน